โอ้สวัสดีครับทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพาไป เที่ยววัดสมุหราช ตรงลำลูกกาคลอง9กันครับผมนะ ตอนนี้ก็ ทางที่จะไปก็เห็นวิวสวยๆงามๆครับผม มีทุ่ง นาทุ่งข้าวกำลังเขียวขจีเลยครับผมฝนกำลังปล่อยๆชุ่มฉ่ำตลอดทางเลยครับผมนะ ก็จะให้ชมบรรยากาศทุ่งนาสีเขียวครับผมนะ นี่ทางไปวัดสมุหราชตรง ลำลูกกาคลอง9เนี่ยผมดูบรรยากาศต้นข้าวสวยๆ บรรยากาศดีๆครับผมนะกำลังฝนตกปล่อยๆเลยครับผมนะ เนี่ย มี บรรยากาศ สดชื่นนะยามเย็นๆประมาณ4 โมง 5 โมงครับผมนะโอ้บรรยากาศ สวยงาม ทำให้นึกถึงบ้านต่างจังหวัดเลยนะผมนะ นี่แถวๆลำลูกกานี่ก็ทุ่งนาก็เยอะครับผมนะ ยังเป็นทุ่งนาก็ยังมีอีกเยอะนะครับ ทุ่งนาเขียว ก็ยังไม่มีบ้านคนมากเท่าไหร่ก็ยังเป็นทุ่งนาอยู่ ก็คนยังเข้าอยู่ยังไม่ถึงนะกำลังกระจายตัวอยู่ ยังมีทุ่งนาให้ดูให้เห็นอยู่ครับผม บรรยากาศสดชื่นเดี๋ยวจะพาลงไปดูเดินลงไปดูว่าผมจะ หาที่จอดรถก่อนแล้วจะหาที่ลงพาไปดู กลางทุ่งนาเลยครับผม พาไปดูนะมีนกมีอะไรด้วย
โอ้มีนกด้วยครับมีนกด้วย เรามาดูบรรยากาศโอ้นกบิน นก เครื่องบินด้วย เครื่องบิน โอ้เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน มีสวยๆดูทุ่งนา โอ้วิวสวยงามมากเลย มีปลาไหมเนี่ย โอ้มีปลาไหมมีปลาไหม สวยๆ ปลา อยู่ทุ่งนาครับผมนะ ตรงนี้ก็อยู่ตรง นี้ครับผม อันนี้ต้องเป็น วัดดอนใหญ่ของลำลูกกาเนี่ยครับนะวัดดอนใหญ่นะ นี่ แล้วก็ขี่ออกมาทุ่งนา อันนี้ก็จะเป็นตรงลานพญานาคนะข้างหลังลานพญานาคข้างหลัง แถวนี้ยังทุ่งนายังสวยงามอยู่นะผมนะ อันนี้ก็จะเริ่ม ข้าวเริ่มสวยแล้ว ดูอากาศ แล้วก็เป็นไปทางสนามบินนู้นนะผมนะ โอ้น่าจะใส่เบ็ดกบนะผมเนาะใส่เบ็ดกบ ใส่เบ็ดกบนี่อย่างนั้นเลยเนี่ยอย่างนั้นเลยเบ็ดกบอ่ะเครื่องบินอีกมาอีกแล้วลำหนึ่งลำเครื่องบินลำหนึ่งนะ โอ้เครื่องบิน ดูบรรยากาศทุ่งนาครับผมนะกรุงเทพเขาก็มีทุ่งนาเหมือนกัน นี่น้ำไหลนะถ้าน้ำไหลอย่างเนี้ย มันก็จะมีปลานะ ถ้าน้ำไหลอย่างนี้มันก็จะมีปลา ตามน้ำไหล นี่โอ้น้ำไหลนะ น้ำ เนี่ยเป็นทุ่งนาเวิ้งใหญ่เลยนะทุ่งนาทุ่งใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะไป ตรงวัดนู้นตรงวัดนู้นไปเป็น บรรยากาศ ยังมีทุ่งนาให้เห็นนะ ไปตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าตอนนี้ประมาณ4 โมงกว่าๆจะ5 โมงครับผมนะประมาณนี้ คนแถวนี้เขาก็สัญจรไปมา ตรงนี้อยู่ระหว่างคลอง8นะครับผมนะ คลอง8ถนนเส้นนี้มันก็จะออกไปทะลุ คลอง9นะ คลอง9ที่จะไปนครนายกได้ นครนายกออก คลอง9ได้ บรรยากาศทุ่งนาสีเขียวสดใสครับ โอ้ชุ่มฉ่ำฝนก็ปล่อยๆนะผมเลย โอ้ถ้ามีเบ็ดใส่ปลานี่ เบ็ด ข้าวกำลังออกรวงนะตรงนี้ออกรวงแล้ว นี่กำลังออกรวงออกเลยนะ ตรงนู้นก็โอ้หมู่บ้านจัดสรรนู้นนะ มันก็มีหมู่บ้านจัดสรรตรงนู้น เสียงกบเขียดร้องระงมเลยครับแอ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 บเลย เราก็จะพาไป ดูกันต่อตรงนู้น กลับไป เดี๋ยว ไป เราก็จะพาไป ชมวัดนู่นต่อครับผมไปติดตามครับผม
เนี่ยผม เราเข้ามาถึงวัดสมุหราชแล้วผมนี่ตรงประตูซุ้มทางเข้าวัดนะผมนะ บริเวณภายในก็กว้างขวางเนี่ยผมเรา เข้าจอดรถไว้ตรงนู้นเราก็จะขึ้นไป พาเดินดูบริเวณรอบๆตรง ภายในบริเวณวัดกันครับผมนะ ก็มี องค์เท้า อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วผม พอดียังไม่ได้อ่านชื่อท่านครับผม เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปอ่านชื่อท่านดูว่า ท่านเท้าเลยนะองค์ สวยเลยครับผมสีขาวตั้งงาน ตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าทางเข้าเลยครับผม เราจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะผมว่า ฝนตกปล่อยๆฝนตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะผม เราก็ให้ดูบรรยากาศ รอบๆไปก่อน นี่เราก็เดินไปลอดตรง ราหูองค์ขาวนะผมนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นราหูองค์ขาว เขาใครๆเขาก็จะมาลอดตรงนี้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผม นี่ท่านราหูองค์ขาว นี่เราจะเดินเข้าไปข้างในกัน หรือว่าข้างใน จะมีอะไรบ้างเราทดลองลอดดู ก็เดินเข้าไปครับผมนะ ตรงข้าง กำแพงนี้ก็จะมีรูป ภาษา อะไรภาษาขอบหรือภาษาอะไรนะ <laughs> ว่าเราก็บอกไม่ถูก เราไม่รู้ภาษาเลย ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำพุ พญานาค ของบ่อปลาคาร์ฟเขาก็จะมีน้ำพุแล้วก็มีพญานาคล้อมรอบตัวครับผมนะ มีท้าวเวสสุวรรณ มี พญานาค ล้อมรอบ บ่อน้ำพุปลาคาร์ฟ แล้วก็ตรง ข้างๆก็จะเป็นบ่อเลี้ยงเต่านะครับ อันนี้บ่อปลาคาร์ฟสวยงามนะ เราก็จะให้ชมบรรยากาศ ภายในตรง บ่อปลาคาร์ฟกัน นี่ครับผมตรงนี้ก็จะเป็น เต่านะครับผมเต่า เขาก็ให้อาหารเต่า กำลังเดินสี่ขา เต่ากำลังเดิน นี่ผม เราก็ ไปดูเต่ากันครับผม เราไม่ได้ให้อาหารเต่าผมเราจัดเตรียมอาหารเต่าไม่ทันนะผมนะ ดูเต่ามีเยอะแยะเลยมีหลายตัวเลยครับผม เราก็เนี่ย ครับ พาชม เต่า เต่านี้อายุยืนนะผมนะอยู่ได้เป็นร้อยปีเลยครับผมนะ เต่าถ้าใครให้อาหารเต่านี้ก็จะอายุยืนเหมือน เต่าครับผมอายุยืน นี่ผม ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์สีทองเหลืองอลาม เลยครับผม เราก็จะพาเดินดูบริเวณ รอบๆภายใน ตรง โบสถ์สีทองแล้วผมนะ เนี่ยเราจะเดินดูไปดูข้างหน้ากัน ว่ามันสวยงามแค่ไหนตรงนู้นก็จะเป็นที่ให้อาหารปลานะผมเดี๋ยวเรา ดู โบสถ์สีทองก่อนเราค่อยไปเดินดู ให้อาหารปลา นะผมโอ้สีเหลืองทอง ทั้ง อาคารเลยนะผมนะ ทั้งโบสถ์เลย สีเหลืองทอง เขาลงสีทอง ทั้งหลังเลย นี่ทางเข้ามาก็ บรรยากาศด้านใน สีเหลืองทองอลามเลย มันเป็น สี ทองแล้วผมก็ลงทุกซอกทุกมุมเลย ให้มันเหลืองอลาม แล้วเขาก็จะทำที่ กันนกตะข่ายกันนกไม่ให้นกไปบินไปจับไปขี้ใส่นะผมนะ ก็ทำไว้ให้สวยดีนะ เขาทำไว้ไม่ให้นกไปเกาะไปจับตรง เนี่ยตรง ซุ้มประตูมันจะได้ไม่มีที่นกมีที่อะไร จะได้ดูได้สวยงาม สีเหลืองทองอลามเลย เหลืองทองทั้งโบสถ์ตัวโบสถ์เลยนะผม แล้วเราพาเดินดูรอบๆตัวโบสถ์กัน สวยงามจดจอยผมนะ ถ้าชุบด้วยทองได้นี่ก็โอ้เหลืองอลามกว่านี้ครับผมนะ สวยงามมากเลยครับ ใครที่ยังไม่เคยได้เห็นได้ชมก็ แวะผ่านมาก็มาเยี่ยมชมโบสถ์สีทองกันนะผมนะ เหลืองอลาม อันนี้ก็เป็นอาคารเรียนเขานะ มันก็จะอยู่ติดกับอาคารเรียนนะผมวัดกับโรงเรียนก็อยู่ด้วยกันนะผมนะ บริเวณเดียวกัน ก็ทางเข้าก็ที่เดียวกันคือวัดกับโรงเรียนนี้ก็คือที่เดียวกันเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะทำวัดกับโรงเรียนก็ใกล้ๆกันนะ สมัยก่อน มีวัดต้องมีโรงเรียนมีโรงเรียนก็ต้องมีหมู่บ้าน
เราจะไปดูตรงที่ ริมคลองกันนะผม ไปดูตรง ให้อาหารปลากัน ศาลานี่ก็ สวยงามครับผมโอ้โหเขาทำ สีสันสดใส มากเลยครับผมเอาให้ นั่งพัก คลายแดดคลายร้อน ตรงคลองนี้ก็ ใหญ่เหมือนกันนะผม เขาก็ สูบน้ำขึ้นมาใช้ กัน เป็นน้ำประปาใช้ได้เลยครับผม อันนี้ก็ต้องเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิม ก็มีครับผม มีให้สักการะใครที่ นับถือเจ้าแม่กวนอิมก็มาสักการะได้ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกศาลาหนึ่งครับผมศาลาตรง ให้อาหารปลาจะมีบันไดลงไปนะผมนะ ตรงนี้ก็เป็นต้นตะเคียนทองนะผมนะเจ้าแม่ตะเคียนทอง นี่ครับผมเราก็ได้อาหารปลามาแล้วผมเราก็จะเอา อาหารมาให้ปลาผมนะได้ขนมปังกับ อาหารเม็ดครับผม เราก็จะมา โปรยให้ปลาทานนะผมนะรับประทานนี่อาหารปลากินผม ไปดูนุ่มมีแต่ปลาสวายล้วนๆเลยครับผมตัวเบิ่มเลยครับผมตัวละ 3-4 โลเลยครับผม ตัวใหญ่มากเลยสงสัยจะอยู่นานแล้วเพราะว่า บ้านแถวๆนี้เขาก็ไม่ได้จับกินนะเพราะมันเขต อภัยทานนะผมนะ มันเป็นเขตของวัดเขาก็ อนุรักษ์ไว้ไม่จับไม่กินนะ ก็โอ้มีแต่ตัวเริ่มเลยผม 4-5 โลได้มั้งครับตัวหนึ่ง ตัวใหญ่มาก สงสัยจะหลายปีแล้วนะ เพราะว่าเป็นลำคลองนะ คลองก็น้ำก็ใสสะอาดดีอยู่นะไม่มี สิ่งสกปรกครับผมนะน้ำอาจจะถ่ายเท ได้ดีนะ แล้วก็ให้อาหารปลาให้ขนมปัง ขนมปังก็ทั้งคนทั้งปลาก็กินนะผมนะ <laughs> คนก็ชิมดูก่อน กินได้นะคนกินได้ปลาก็ต้องกินได้ปลอดสาร นะครับ แล้วก็ให้อาหารปลา วันนี้วันดีครับผมนะได้มีโอกาสมา ทำบุญให้อาหารปลาครับผม ใครว่างก็ มาให้อาหารปลาได้ครับผมที่วัดสมุหราชตรงลำลูกกาคลอง9นะครับผมนะใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาให้อาหารปลาได้ มาทำบุญ แล้วก็ เราก็ให้อาหารปลาไปเรื่อยๆจนกว่า เหยื่อจะหมดครับผม พอเสร็จจากให้อาหารปลาแล้วเราก็จะพาไปเดินดู ด้านหน้ากันนะผมนะว่ามันอะไรสวยงามแค่ไหน ก็จะไปเดินดูด้านหน้ากัน เนี่ยครับผมโอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆแบบเอฟเลยนะครับนะตัวเบิ่มนะครับผม ตัว 4-5 โลดิน แย่งกันนะครับผม สงสัยไม่ค่อยมี คนมาให้ วันเสาร์ที่ก็คนก็จะน้อยหน่อยครับถ้าเป็นวันธรรมดาก็มีนักเรียนมี ผู้ปกครองมาส่งนักเรียนเขาก็จะมา ให้อาหารปลากัน อันนี้ก็ เป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็ หยุดกันครับผมนะ เขาก็แล้วถ้าไม่มีวันสำคัญทางศาสนาก็ ผู้คนก็จะน้อยหน่อย แต่ก็สงบเงียบดีนะผมนะ สำหรับคนที่ตั้งจิตตั้งใจมาทำบุญนะผมนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านเรือนคนนะมีทุ่งนาก็ยังมีทุ่งนามองสีเขียวให้เห็นอยู่นะผมนะ เราก็จะไปด้านนอกกันนะผมไปตรงที่ ด้านนอกกัน แล้วเราก็จะไปดูตรงส่วนด้านหน้ากัน เรายังไม่ได้ขึ้นตรงลาน ท่านท้าว องค์ขาว นะผมนะ จำชื่อไม่ได้ผมเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะผมนะ ไปเรา ขึ้น ออก ไปข้างนอกกัน นี่ครับผม เราก็จะเดินขึ้นไป ดูด้านบนนะผมนะ ดูบรรยากาศด้านบนมองลงมาข้างล่างจะสวยงามแค่ไหน แล้วก็จะไปดู ใกล้ๆกันนะ โอ้ ตั้งตระหง่านสวยงามมากนะครับนะ ทางนู้นก็เป็นโบสถ์นะครับผมนะ โบสถ์ ตรงข้างหลังก็เป็นคลองน้ำนะครับ นี่ครับผมทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนนั้นอีกก็คอยติดตามชมดูครับผมวันนี้ทิดผันออนทัวร์ก็ขอคำว่า สวัสดีครับผม